ดันมีผลมังกรหลุดเข้ามาด้วยสีนะครับนี่คือบอกเลยว่าโคตรน่าตื่นเต้นนะว่าผลมังกรเนี่ยโคตรเท่นะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเกาะใหม่ก็ให้จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลให้จะสวยงามมากเลยนะคนดูครับเรามาดูกันในคลิปดีกว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้พี่ด้วยเลยนะครับสำหรับใครที่ไปเรียนมานะครับก็กดไลค์พี่ด้วยนะกันนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับไปดูเลยภูเขาไฟไม่ปะทุครับเพราะภัยพิบัติยังไม่มาแต่ถ้าหากคุณอยากหาร้านราคาบ้าๆสุดคุ้มต้องนี่เลย LawaBux ร้านบริการสุดคุ้มเช่นระบบการเติมเพชร Free Fire Robux VIP Server rate 6ขั้นต่ำ17 บาทบริการจำหน่ายผลเติมเพชรต่างๆอีกมากมายไก่ตันอีกเพียบลิงก์ร้าน LawaBux อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณครับผม ขอพื้นที่ spawn แป๊บใครแบบที่อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆนะครับแบบผมนะครับต้องแนะนำนะครับ I have CPU นะครับเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านคอมพิวเตอร์อันดับต้นของประเทศไทยนะที่รับจัดสเปคทุกอย่างนะครับงบนี่คือเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนถ้าใครอยากจะจัดสเปคนะครับผมจะแปะลิงก์ I have CPU ไว้ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับโอเคครับพี่น้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็อะไรเนี่ยมาถึง peaceful เลยเนี่ยเฮ้ยเพิ่งเข้า map มาเนี่ยเฮ้ยโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับ map Last Pirates นะครับเป็น map ที่ผมนั้นไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อยนักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบฟาร์มเวลแล้วนะคนดูตอนนี้ก็กำลังฟาร์ม Blox Fruits อยู่นะก็ขึ้นมาประมาณเวลเดียวได้ <laughs> หยอกหยอกก็คือตอนนี้ก็อีกไม่นานก็น่าจะตันแล้วนะคุณผู้ชมนะอีกประมาณ200เวลนะประมาณ200-300เวลก็น่าจะตันแล้วนะคุณผู้ชมที่ผมฟาร์มไปนะโอเคก็ในตอนนี้ก็ถือว่าเราพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับเราจะไม่ขี้เกียจแล้วได้เองโอเคครับซึ่งวันนี้นะครับมันมีเป็นเรื่องของผลมังกรไม่ซึ่งผลมังกรเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะสำหรับ Last Pirates คือมันมีเป็นให้เรามาดูแบบ spoil ใช่ไหมว่ามันมีมาตั้งนานแล้วแต่คือว่ายังไม่ได้ลงมาในเกมสักทีนะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงได้เองซึ่งตอนนี้มีคนเล่นคิงไอ้ไม่ใช่ King Legacy มีคนเล่น Last Pirates อยู่ทั้งหมด200กว่าคนนั้นทั้งนั้นนะคือตั้งแต่เด็กไปเรียนเนี่ยรู้สึกว่า เราจะไม่ค่อยมีอะไรทำเรียวนะช่วงนี้อุ้ยอะไรเนี่ยเขาส่งไฮแล้วก็อะไรมาก็ไม่รู้ว่าโอเคนะครับพูดไม่พูดพลาดทำเพลงนะผมขออนุญาต insert ให้ดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมไปเลยโอเคขออนุญาตใช้ผลโซลูบินแป๊บโอเคนะครับอย่างแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเลยนะครับนั่นคือเรื่องของนี่เองนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าให้ดูนะครับคือเป็นโพลี่ไม่ใช่โพลี่ไม่ใช่โพลี่สิพูดผิดอีกแล้วคือสโมลัมบี้นะคุณผู้ชมนะครับคือโอเวอร์เนอร์เกมเองแล้วก็ใครก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือเขาถือดาบได้เท่มากเลยเป็นโยรูที่อยู่ข้างหลังแล้วก็โคตรเท่เลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับถัดมานิดนึงนะครับเราจะเจอกับอะไรนี่มันเป็นผลเลียวผาดหรือเปล่าผลเสือดาวอะไรเงี้ยแต่มันดูเท่มากเลยว่า ไม่รู้ตัวอะไรนะครับแต่คีเลกาซี่มีอยู่ตัวนี้ผมจำได้เหมือนกันแต่คือยังไม่แน่ใจว่าตัวนี้ตัวอะไรแต่ที่รู้คือมันโดนอัดเละเลยนะครับตัวนี้จำได้อยู่ โอเคครับอีกอย่างหนึงครับคือผลมังกรนี่เองเดี๋ยวมันต้องมีการพูดถึงแล้วว่าพี่ครับทำไมผลมังกรมันเหมือน King Legacy จังเลยพี่คือจะบอกว่าผลมังกร โมเดลนะครับคือไม่รู้เหมือนกันแต่คือผมพูดได้เลยว่ามันอ้างอิงมาจากวันพีซนะครับก็คือพยายามที่จะทำให้มันแบบเหมือนแล้วก็ดีมากที่สุดนะครับเหมือนวันพีซมากที่สุดนี่เองก็อาจจะแบบว่ามีความคล้ายคลึงกันนิดๆหน่อยๆนะคุณผู้ชมนะครับก็ไม่ได้ก๊อปมาแน่นอนแหละเพราะว่าเขาปั้นโมเดลกันเองนะคุณผู้ชมนะครับแต่มันคล้ายๆคลึงกันเฉยๆนะโอเคนะครับส่วนนี้ก็เป็นโมเดลที่ผมให้ดูเป็นโมเดลมังกรนะครับและข้างหลังเนี่ยเป็นเกาะกะโหลกใช่ไหมเป็นเกาะกะโหลกเหมือน เป็นเกาะกะโหลกเนี่ยนะครับไม่ได้อยากจะพูดถึงชื่อแบบนั้นอ่ะมันคล้ายๆกับKing Legacy อยู่นะคุณผู้ชมก็เป็นเกาะกะโหลกที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับที่มีบอสมังกรนี่เองเนาะก็มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่แค่รู้สึกว่าของ Last Pirates จะดูเป็นยังแบบว่าการ์ตูนมากกว่านิดนึงนะครับคือมันน่าจะดูแบบเป็นการ์ตูนมากกว่าพูดไงเดียคือมันไม่ได้ดูแบบจริงจังเหมือน King Legacy อะไรขนาดนั้นนะครับแต่แค่ดูแบบว่ามินิมอลแบบสวยดีอะไรมานี้นะคุณผู้ชมปกติอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้สมจริงแบบว่าเหมือน King Legacy อะไรมานั้นเนาะซึ่งลงมาข้างล่างครับเราจะเจอกับนี่ครับมันคือยีราฟสีเหลืองไม่ใช่ยีราฟสีเขียวนะบอกไว้ก่อนถ้าใครดูไบเบเดตบ่อยมันไม่ใช่นะพี่โค้ชนายผมชอบพี่มากเลยว่ะโอเคนะครับเรื่องมังไล่ครับเราจะเจอกับนี่ครับเป็นมังกรล่าสุดเลยครับเป็นท่าคำรามนี่เองโอเคครับซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับท่าคำรามที่โคตรเท่นะครับคุณผู้ชมก็อย่าสรรหาว่า <laughs> มันเบื่อเลยละกันคือมันก็อ้างอิงมาจากวันพีซนะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะมันไม่ได้ก๊อปกันมานะคุณผู้ชมแต่แค่มันมีความเหมือนอะไรมานี้นะครับคุณผู้ชมถึงจะพูดยังไงนะครับมันก็แล้วแต่คนคิดอยู่ดีนะ <laughs> ไม่พูดดีกว่าโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับLast Pirates นะครับสำหรับใครที่แบบว่ารอ part 3นะครับพี่ว่า part 3น่าจะเป็นเกี่ยวกับมังกรแล้วก็เป็น map นะครับเป็น map ที่ให้จะใหม่มากเลยนะในตอนนี้ก็เอาเป็นว่าน่าจะมีผลที่มันเป็นผลแบบว่าสายโซออนเข้ามาด้วยเยอะใครจะเยอะนะสำหรับ part 3นะคุณผู้ชมนะครับก็ตอนนี้ Last Pirates นะครับไม่รู้มีไททันเหมือนคลิปพี่บูมหรือเปล่า <laughs> ถ้าว่างๆเดี๋ยวไปขอมาเล่นเอาหยอกๆนะคุณผู้ชมผมเพิ่งไปเห็นคลิปพี่บูมมาเหมือนกันเลยเนี่ยโอเคครับก็สำหรับวันนี้คุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตคนลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าขอไปซีโอเคครับ